ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติการในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาในระยะที่ 1 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ผู้ขอรับการประเมิน นาย Jaturapad Pratoom รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร และประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะอย่างเต็มศักยภาพ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนคิดและสร้างนวัตกรรมได้ มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตลอดจนสร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาเพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้มีการจัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารกิจการนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่สำคัญ ได้แก่ โครงการเยี่ยมบ้าน โครงการวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อผู้เรียน และคุณครู สร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ขอขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณครับ